สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันจันทร์ที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เสาร์อาทิตย์หยุดเรียนกันไป เด็กๆก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วนะคะ พอมาวันจันทร์เราก็ได้เรียน on demand กันต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาที่ 3 นะคะ เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์ในวิชาที่ 3 นั่นก็คือ วิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือหลักภาษาเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนในหนังสือหลักภาษาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องสระอกันนั่นเองนะคะ จากเทอมที่แล้วคุณ Kruae ได้สอนเด็กๆไปแล้วในเรื่องของสระอนะคะ วันนี้ Kruae จะมาทบทวนเรื่องสระอกันนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือหลักภาษาแล้วเปิดไปหน้าที่ 50 นะคะให้เด็กๆดูหนังสือหลักภาษานะคะ หน้าที่ 51 นะคะ เป็นนิทานนะคะลูก เรื่องสิงโตกับรอยเท้านะคะวันนี้ Kruae จะมีคลิปวิดีโอจากเทอมที่แล้วมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ให้เด็กๆดูหนังสือควบคู่กันไปด้วยนะคะพอเด็กๆดูหนังสือเสร็จหรือว่าคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 46 ได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae หรือยังคะ พร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระอ ฟังนิทานเรื่อง สิงโตกับรอยเท้ากันนะครับ สิงโตกับรอยเท้า สิงโตชราตัวหนึ่งไม่มีแรงที่จะออกไปหาอาหาร มันจึงคิดหาวิธีจะจับสัตว์อื่นกิน โดยแกล้งทำเป็นป่วย นอนอยู่ในถ้ำ เมื่อมีสัตว์มาเยี่ยมมันก็จะจับกินเป็นอาหาร สุนัขป่าตัวหนึ่งเดินผ่านหน้าถ้ำ ได้ยินเสียงสิงโตร้องครวญคราง มันจึงหยุดอยู่หน้าถ้ำ มันสังเกตรอยเท้าของสัตว์หลายชนิด เดินเข้าไปในถ้ำ แต่ไม่มีรอยเท้าที่เดินกลับออกมาเลย หมาป่ารู้ได้ทันทีว่าสัตว์ที่เข้าไปในถ้ำต้องถูกสิงโตจับกิน มันจึงรีบเดินหนีไป
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องสิงโตกับรอยเท้ากันนะครับ ข้อ 1 เรื่องสิงโตกับรอยเท้ามีสัตว์อะไรบ้าง คำตอบคือ สิงโตกับสุนัขป่านะครับ ข้อ 2 สัตว์ตัวใดช่างสังเกตและฉลาดรอบคอบ คำตอบคือ สุนัขป่านะครับ ข้อ 3 สุนัขป่ามีลักษณะนิสัยอย่างไร คำตอบคือ ฉลาด ช่างสังเกต และรอบคอบนะครับ ข้อ 4 มีรอยเท้าสัตว์เดินเข้าไป แต่ไม่มีรอยเท้าเดินออกมาเลย ข้อความนี้หมายความว่าอย่างไร คำตอบคือ สัตว์ที่เข้าไปในถ้ำทุกตัวตายหมดนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระอจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระอคำสระอที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ ออก นอน ร้อง รอย ของ ต้องนะครับ
ความรู้เรื่องสระอ สระอ เป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอ ให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร เหมือนพยัญชนะออ่าง ดังนี้ เขียนสระอไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น คอ อ คอ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น คอ ลอ อ คลอ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสระอ เรียกว่าตัวสะกด เช่น สอ อ งอ สอง บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น ก ล อ งอ กลอง ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด สระอจะลดรูปไป เช่น พอ อ รอ พร
มาฝึกอ่านสะกดคำสระอกันนะครับ คอสะกดว่า คอ อ คอ ต่อสะกดว่า ตอ อ ตอ ไม้เอก ต่อ รอยสะกดว่า รอ อ ยอ รอย หมอนสะกดว่า หอ มอ อนอ หมอน พรสะกดว่า พอ อ รอ พร ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ รอ ขอ บ่อ ข้อ ล้อ ทอด ตอบ ป้อน น้อย ฟ้อง หมอก หลอก หงอน พลอย ปลอบ กร ออน จอน คอน ชอน ทองหยอด กอดคอ หอยดอง มองหา น้องพักผ่อน พ่อรอช้อนส้อม แม่ห่อของ
พอเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 46 แล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องสิงโตกับรอยเท้า แล้วใช้เครื่องหมายติ๊กถูกในช่องวงกลมของคำตอบที่ถูกต้อง เด็กๆฟังนิทานจากครูแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องสามารถตอบคำถามได้มาดูข้อที่ 1 กันเลย สัตว์ในภาพใดอยู่ในเรื่องสิงโตกับรอยเท้า รูปที่ 1 มีเสือกับสิงโต รูปที่ 2 มีสิงโต มีสุนัขจิ้งจอกแล้วก็มีกวางใช่ไหมคะ ต่อไปภาพสุดท้าย มีสิงโตแล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกแค่ 2 ตัวเด็กๆตอบมาให้คุณครูนะคะว่า สัตว์ในภาพใดอยู่ในเรื่องสิงโตกับรอยเท้า ก็ใส่เครื่องหมายติ๊กถูกในช่องวงกลมมาให้คุณครูนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ สัตว์ตัวใดช่างสังเกตและฉลาดรอบคอบ เด็กๆมาดูนะคะ ภาพที่ 1 สิงโต ภาพที่ 2 กวาง ภาพที่ 3 สุนัขจิ้งจอก ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 คำใดตรงกับลักษณะของสุนัขป่า เจ้าสุนัขป่าเนี่ยมีความคิดเป็นยังไงเอ่ย 1. เจ้าปัญญา 2. เจ้าเล่ห์หรือว่าเจ้าปัญหานั่นเอง ต่อไปข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ มีรอยเท้าสัตว์เดินเข้าไป แต่ไม่มีรอยเท้าเดินออกมาเลย ข้อความนี้น่าจะตรงกับข้อใด ข้อที่ 1 สัตว์ที่เข้าไปในถ้ำตายทุกตัวใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 สัตว์ทุกตัวอาศัยอยู่ในถ้ำ ข้อที่ 3 ไม่มีสัตว์ตัวใดเข้าไปเยี่ยมสิงโตเลย เด็กๆตอบมาให้คุณครูทั้ง 4 ข้อเลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆช่วย Kruae หาสระอให้เจอนะคะสระอเนี่ยรอเด็กๆมาช่วยเขียนให้ชัดเจน ช่วยพวกเขาหน่อยนะคะ เด็กๆเจอสระอแล้ว เขียนลงไปตามรอยปะได้เลยค่ะ ไปนะคะอีกหน้าหนึ่งหน้าที่ 48 ค่ะ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเติมสระอแล้วฝึกอ่านคำ เด็กๆเติมสระอลงไปในช่องว่างแต่ละคำนะคะ เด็กๆข้อนี้ก็เติมสระอลงไป มันจะอ่านว่า กอ กอ ผอไอ ไผไผไม้เอกไผ่ กอไผ่ คำนี้ก็น่าจะเป็นคำว่า มะละกอ หอย ซอ ลำคอ เติมสระอมาให้คุณครูนะคะ แล้วฝึกอ่านกับผู้ปกครองได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คือข้อที่ 3 ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 คำด้วยกันนะคะ คือคำว่า ปรองดอง ของชอบ ทอดกรอบ และก็รอบคอบนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนมาให้สวยๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะทำงานเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วส่งมาในกลุ่มในอัลบั้มของตนเองนะคะเด็กๆ เดี๋ยว Kruae จะทยอยตรวจให้นะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของสระอนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่ 1 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เพราะว่าเทอมที่แล้วเราได้เรียนกันไปแล้วพอคร่าวๆนะคะสำหรับวันนี้ Kruae จะต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ